ราดแบบนี้เลยนะครับ กินกับนางเพิ่น แซ่บๆกันพี่น้อง ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง สวัสดีครับผมพ่อครับช่องอมรเดชพาเพลินนะครับมื้อนี้สิพาบ่าวเอ็มเพิ่นไปเอามิมมาสั่นเห็นมิมไว้นะครับ ผมล้อๆนี่แหละนะแต่ว่า นี่ครับจักรยานคู่ใจครับผมเฮ้ยถอยจักรยานใหม่ครับผม เดี๋ยวสิไป ตีมิมครับผมตีมิมเนาะตีมิมนะครับ กะอยู่ใกล้ๆนี่นะครับหลังเลิกงานนะครับมื้อนี้ก็เลิกงานแล้วเนาะนะครับเห็นไว้นะครับ กะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยไปครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผมไป นี่ครับผมมาเลย ใส่หมวกกันน็อกอย่างดีพี่น้องเอ้ย กันนอกจากหิน กันตอดได้ปะไปเลยลุย ไปครับ ปั่นจักรยานครับผม แถวแถวออฟฟิศเจ้าของนี่แหละครับผมนะ บรรยากาศนะครับนี่ นะครับ บรรยากาศช่วง 5:30นะครับผม5 โมงแลง นี่ครับปลานี่ครับผมปลานี่ มาเห็นไว้นะมาเห็นผึ้งไว้นะครับก็เลยว่า ส่วน บ่าวเอ็มเพิ่นเขามาเบิ่ง มาเอาเบิ่งมันจะเป็นจังไดนะครับเห็นไว้ประมาณอาทิตย์นึงแล้วนะครับผมแต่ว่าก็บ่ได้ เขามาเอานะครับผมเดี๋ยวเขามาเบิ่งกัน โอเคครับผมมาถึง จุดหมายปลายทางที่เฮาสิไปเอามิมกันแล้วพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์ มีดครับผมมีด เล่มเดียวพอมีดเล่มเดียวพอ จอดจักรยานนี่เนาะ ไปครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ตามมาเลย ว่าแม่นเพิ่นว่าลอยเอาหรอวะ ครับมา มาเลยตากล้องมาเลย เข้ามาเลยครับเข้าโอ้ มีน้องหมาครับน้องหมา ข้างๆครับใกล้ๆ ครับเห็นไหมครับ โอเคยังอยู่นะครับผมยังอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะ บุกป่าฝ่าดงเหมือนเดิมนะครับผมสไตล์อมรเดชพาเพลินเข้าไปเอาให้ดูเนาะ ครับผมโอเคครับผมก็จะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีนี่ครับต้นหนามเนาะ ครับต้นหนามนะครับซึ่งมันจะเป็นอุปสรรคเล็กน้อยในการเข้าไปเอานะครับผม เดี๋ยว ค่อยๆตัดแต่งเข้าไปครับผม นี่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ไกลพอสมควรครับผม เอายากครับเอายากติดน้ำ ตัดก่อนครับพี่น้อง ไปบน ครับ อุปกรณ์ก็เท่าที่มีนะครับผม ยากหน่อยลำบากหน่อยครับ สงสัยต้องใช้ตัวช่วยแล้วครับ
อืม
ครับไป โอ้ น้ำครับพี่น้องน้ำ
<laughs>
โอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้อง
โหรังกำลังสวยเลย
ว้าย โอ้ย ขาดอีกแล้ว
ตอนนี้ อมรเดช
น้ำปัดเข้ามาเลยวันนี้ไม่ดุวันนี้ไม่ดุ
<laughs>
วันนี้ไม่ดุครับขอเขาแล้ว
อันนี้
โอ้ย
ได้ออกมาแล้วนะครับ
ล่วงแล้ว
จัดการมาเรียบร้อยแล้วครับอมรเดช แต่รู้สึกว่ามีดจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนาะ
โอ้น่าจะมีไกลตัดกิ่งอะไรสวย
มีดบ่ค่อยคมเลยทำให้ รังของเขาเนี่ยฉีกนะครับ
ขาดอีกแล้ว
จากที่ดูรังค่อนข้างสวยนะครับแต่ฉีกขาดไปแล้ว ค่อนข้างเอายากเล็กน้อย
ต้นน้ำครับผมต้นน้ำ
ต้นหนาม วันนี้ยังไม่ได้โดนต่อย เอานี่บ่
นี่ครับอีกครึ่งหนึ่งร่วงข้างล่างเดี๋ยววางก่อน วางก่อน
มาดูใกล้ดูน้ำหวานนะสีเข้มๆเลย
นี่ครับ โอ้ผมจะเข้าไปเอาไง
หยดติ๋งๆเลย
ถ้า
อุ้ย
โอ้ถ้าไม่อยู่ลึกนะ พี่น้องเอ้ย ดื้อได้ดื้อได้
นะครับ แอมอนเดตเอาต่อ อีกครึ่งหนึ่งครึ่งใหญ่ร่วงลงข้างล่างนะครับนี่คือ ชิ้นส่วน ที่หัวน้ำหวานออกมานะครับสีค่อนข้างเข้ม นะครับ สีค่อนข้างเข้มหวานฉ่ำนะครับหวานฉ่ำ แล้วก็ตัว ร่างของ ตัวอ่อนนะครับ ก็น่ากินมากเลย กินกับน้ำผึ้งนะครับกินกับน้ำหวาน อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง
มาแล้วครับ นี่ครับผมไม่ต่อยครับวันนี้ไม่ต่อยไม่เจ็บตัววันนี้ไม่เจ็บตัว เอ๊ ถือไปก่อน <laughs> เดี๋ยว ต่อรางให้ก่อนจะได้ดูสวยๆ <laughs> โอเคครับผม วันนี้ครับ นี่ครับ ผึ้งเดือน 5ครับผมนะครับรังก็พอได้อยู่น้ำหวานก็พอได้อยู่นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะไปโอเคครับผม ได้หนึ่งแต้มครับวันนี้นะครับสำหรับตีผึ้งเดือน 5อมรเดชพาเพลินครับผมโอเคครับ ก็หลังจากไป เฉือนทางมีมาแล้วครับผมเดี๋ยวพาชิมครับผมโอ้น้ำผึ้งแบบ นี่ครับ เข้มๆเลยครับผม ลาด จะค้ำมึงครับพี่น้อง เนี่ย ลาดแบบนี้เลยนะครับกินกับนางเพิ่น แซมกันพี่น้อง ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง โอ้โหหวานอู้ฉ่ำพี่น้องฉ่ำมาก พอดีกินพี่น้อง นั่งก็ไร แต่ว่ากับห้างกับพอดีกิน มาครับกินด้วยกันครับผม มิมเดือน 5ครับอมรเดชเพื่อน ขออยากกินครับบ๊ายบายครับผม